สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ concept deck นะครับของชุด บี เอส หกสิบห้า นะครับผมสำหรับตัว อ่า Ultimate Contract ของเรา อ่า ชุดนี้นะครับสีเขียวเซกเตอร์นะครับตามปกเลย ก็ gameplay ก็มีให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็เทคก็มีแปลแล้วเราก็ไม่พูดเยอะนะครับ เราจะให้พูดดูภาพรวมว่าเราใส่อะไรไปบ้างใน deck นี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ ว่าเราจัดประมาณนี้เล่นประมาณนี้เล่นประมาณนั้นที่ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ก็มาเริ่มดูกันได้เลย โอเคสำหรับตัวเล็กนะครับ ก็ contract ของเราเซกเตอร์นะครับผมใส่สามใบนะครับ จะพลาดได้ยังไงนะครับ ตัวนี้สุดยอดคู่หูขนาดนี้เต็มนะครับ ต่อไปเป็นโกเลมข้อสามก็เต็มเหมือนกัน เป็นตัวจั่วนะครับ แล้วก็บวกเขาด้วย อ่ะ ต่อไปก็เสือเหมือนกัน บวกเขาด้วย แล้วก็จั่วด้วยเหมือนกัน อืม นะครับ สามแถวเนี่ย ตัวพวกเนี้ยข้างบนบวกเขาหมดเลยนะครับ แล้วก็หามือด้วย อ่า ตัวเขาเล็กต่อไปก็เป็นตัว แอดเวนซ์ เนาะ คอสี่ ตัวนี้ก็เป็นเมื่อลงมาตีจั่วใต้เด็กนะครับ แล้วก็เติมมือ เป็นตัวเติมมือ แล้วก็อะไรนะ เมื่อ โอเวอร์เขาเนาะ เขาสามขึ้น เออ ใช่ไหม ใช่ใช่ โอเวอร์เขาสามขึ้นก็จะได้ ถ้าใช้คิดนะ จะได้ฮิวไลท์ อืม ก็เป็นตัวที่เก่งเนาะ แต่ถ้าฮิตเนาะ มันเขาสี่อ่ะ เอ้ย คอสี่ดิ จะคิดมันก็จะยากนิดนึง หลักๆก็คือเป็นตัว อ่า เพิ่มมือ แล้วก็ปั๊มเขาให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับเซตเล็ก ต่อไปเป็นไซส์กลางนะครับ สำหรับคอร์สหกของเราก็จะเป็น อ่ะ คนสวยนะครับ เติมมือ แน่นอนครับ คนสวยสี่ใบ จั่วสี่สิ <laughs> เออ จั่วสี่ใบ ถ้าเทคติดทุกอย่างนะ ครบถ้วนก็จะจั่วสี่ใบนะฮะ เก่งมากๆเลย ใส่เต็ม ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นพวกกัน มองว่าเป็นขากันแล้วกัน แล้วก็ อ่า บวกเขาด้วยนะครับ วันนี้ก็ใส่อย่างละสองเนาะ อืม เป็นตัวเตะแล้วก็ตัวนอน โอเค ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นคอร์สเจ็ด คอร์สแปดนะครับ ตัวทำเกมของเรานะครับ ตัวนี้คอร์สใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าใส่เต็มเนาะ อืม ที่ใส่มาคือเวลาเล่นก็มันไม่หนักขนาดนั้น อันนึงก็เป็น burst เนาะ อันนึงก็เป็นตัวปิดเกมด้วย ปั๊มเขา ปั๊มเขาก็เราใส่พวกตัวเล็กๆไปแล้วอะครับ เขาก็จะดู อ่า และดูเพิ่มเร็ว ไม่สิ เพิ่มเร็ว เพิ่มเร็วจริงๆ <laughs> ครับผม ถ้าไม่โดนขัดอะไรเยอะก็ถ้าตาม step ไล่ไล่มาเรื่อยๆเนาะ เขาเราก็จะเพิ่มเป็น สาม ห้า อืม แล้วก็แค่นี้พอสามขึ้นปุ๊บเราก็เล่นได้เกือบหมดแล้วครับ ก็จะเป็น หก เจ็ด แปด ก็จะตามมา ก็สำหรับตัวปิดก็จะเป็นใบนี้เนาะ สอง สองตัว เอ้ย สอง gem ดิ เออ ใส่สามตัว อืม กับตัวเช็คยิง life ของเรานะครับ สุดยอดเซกเตอร์ล้าง X นะฮะ แล้วก็ burst เนี่ย ตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นยังไงเดีย เพิ่มมือแล้วกัน เออ แล้วก็ตัวยิงด้วย เป็นเมื่อเสีย life เนาะ อืม จะเปิดได้ต้องมีเซกเตอร์อยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ยิงคอสูงสุด Spirit Ultimate ได้ตั้งตัวหนึ่งแน่ เป็นตัวที่แบบยิงถึง Ultimate แล้วก็เช็ค มีเช็ค trigger ด้วย อืมทำการเช็ค ถ้าเช็คฮิตก็จั่วสองที่นี่มือเหลือห้าครับ ตัวมันใหญ่ไงเขาคอสตั้งแปดอะเช็คมันก็ค่อนข้างง่ายไง แล้วรวมกับเทคอ่าคู่คู่หูของเรา contract ของเรานะครับคอสองก็ถ้าฮิตก็จะลุกไง ก็จะเป็นแบบตัวทำให้เราเขาเรียกว่าไงนะ เช็ค trigger hit แล้ว text ของเซกเตอร์จะได้ไปต่อได้ง่ายๆ อืม ประมาณนี้ อ่ะต่อไปก็จะเป็นคอร์สแปดเหมือนเดิม ก็จะเป็นของเสริม ของเสริมของชุดเพื่อนบ้านของเรานะครับ พวก เอส ดี <laughs> ครับผม เป็นไลกากับอ่าเซรูบินะครับ ไลการีเวเวลกับเซรูบิหนึ่งใบ ช่วงนี้ก็ไลกาเนี่ยเห็นคนอื่นเขาใส่นะครับ ก็ก็เต็มแหละ อืม กับเซรูบินี่คือไม่เห็นไม่ไม่ค่อยได้ใส่กันแล้วมั้ง เพราะว่าใช้ยาก อืม แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบไง ก็เลยใส่ติดไว้สักหนึ่งใบแล้วกัน อืม ไลกานี่แน่นอนอยู่แล้ว อืม ก็เลยใส่นะครับ อยากจะใส่เต็มแหละ แต่แบบ อ่า สองใบก็เพียงพอแล้วครับสำหรับผม โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ magic ของเรานะครับสำหรับเวทสีขาวนะครับ ของกันของเรานะครับ อะไรบอๆสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้แล้ว อืม เป็นนำสปิริตหรือว่า Nexus ของอีกฝั่งหนึ่งใบนะครับ กลับใต้ deck นะครับ หลังจากนั้นสามารถทิ้งการ์ดบน deck ของอีกฝั่งหนึ่งใบได้นะครับ แล้วเมื่อทิ้งนะครับ ถ้าเป็นสปิริตหรือว่า ultimate นะครับทำการจบ battle นี้จบ Attack Step ทันทีเป็นสุดยอดเวทการที่แข็งแกร่งมาก เป็นใบที่แบบทุกคนกรีดร้อง เจอใบนี้คือร้อง ร้องเกือบหมดนะครับ เพราะว่าเช็คเนี่ยค่อนข้างติดชัวร์เพราะว่ามันขอแค่ spirit กับ ultimate อืม แต่ถ้าเป็นโดน magic กับอ่า Nexus Wave อะไรอย่างอื่นก็ก็ก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าเช็ค spirit กับ ultimate เนี่ยค่อนข้างโดนชัวร์ชัวร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดเกมนี้มัน Battle Spirit แล้วเนาะ <laughs> ส่วนใบต่อไปนะครับ Evil Draw นะครับ อืม ไม่ต้องพูดอะไรมากตามเทคเลย จั่วสองนะครับ Evil Draw Draw จริงๆ Revival ด้วยครับ ของเซตเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับผม อืม เซตเพื่อนบ้านอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไร คู่ปรับดิ <laughs> ครับผม อืม ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับเป็น Nexus นะครับผม สีเขียวสองใบ อืม เอามาทำอะไรก็ส่วนใหญ่มาแปะที่มิลานเนาะ มาบวกคอนั่นเอง ปั๊มคอรัวๆ ให้มีคอเล่นนะครับ โอเคสำหรับใบสุดท้ายนะครับ เป็นดาบเซตเทิร์นนะครับ ดาบสีม่วง เบรฟม่วงของเรานะครับ อืม ขี่ ultimate นะ คอสี่ขึ้น แล้วก็เมื่อรวมร่างนะครับ Brave นี้จะเหลือแค่คอสองเอง แต่ว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว คอหกขี่กับสี่เนาะ ก็เป็นหกบวกสองอืม ก็เป็นคอหกก็ถือว่าตัวใหญ่แล้ว ค่อนข้างใหญ่เชียวนะครับ การเช็คก็ทำให้คอสี่ของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น ก็ตัวนางฟ้าตัวน้อยของเรานะครับทำให้การเช็คได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ที่ใส่มาก็เพราะอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็เทคนะครับรวมร่างก็จะเป็นการดูดเนาะ ใช้เทคของ U Trigger นะครับ ultimate อ่าแต่ละฝั่งได้นะครับ เป็น U Trigger มาโจมตีนะครับ ใช้ของใครก็ได้ ของฝั่งตรงข้ามก็ได้ของเราก็ได้ ตามที่แอซิมแบทได้พูดไปเลยนะครับ การใช้ของมัน ก็หลักๆก็คือ ของผมนะครับโดยส่วนตัวชอบเพราะว่าอยากให้มาขี่กับน้องนางฟ้าคอสีนะครับเพื่อที่จะให้มันเช็คติดง่ายๆนะครับ <laughs> อยากจะเล่นมากๆเลยน้องน้องมันน่ารักมากๆเลย โอเคผมกองสัน <laughs> โอเคครับก็ concept deck ของเซกเตอร์ก็ประมาณนี้เนาะอืม ถือว่าเป็นแนวทางกันไปแล้วกันนะครับชอบไม่ชอบส่วนไหนก็เอาไปปรับแต่งกันได้ตามสะดวกแต่ว่าผมเชื่อว่าก็โครงก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นสาม สาม สามแล้วก็ เอ็กซ์ สาม ที่เหลือก็คือ ก็จะประมาณนี้แหละอืมจะใส่เต็มก็ได้ใส่สองก็ได้คือคือการโครงคือคือกันแต่ถ้าแปลกก็จะเป็นอ่าน่าจะเป็นดาบเนาะอืมถ้าไม่มีก็ใส่เป็นอ่าไลก้าก็ได้ครับให้มันครบๆก็ได้ใส่สามหรือว่าเพิ่มบ้านเออหรือว่าบางคนเนี่ยผมก็เห็นใส่บ้านสีขาวเนาะอืมบ้านขาวของชุดชุดใหม่เป็นแบบกันมือเพราะช่วงนี้ก็คือมือก็ โดนกันเยอะรับเทคกันเยอะนะฮะแต่ว่าผมก็คือเป็นเขาเรียกว่าไงนะเคยชินผู้เล่นเขียวเนาะมือโดนทิ้งคือยังไงอะมือหมด <laughs> ครับชอบ <laughs> โรคจิตยังไงอย่างนั้น <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะเป็นแนวทางไปจะตามกันได้อืมชอบไม่ชอบส่วนไหนก็ปรับปรับเอา นะครับผมเทคก็ไม่ค่อยได้พูดเยอะเพราะว่า แปลกันแล้วนะไปตามอ่านกันได้ gameplay ก็มีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ concept deck ของเซกเตอร์ของเรานะครับชุด บี เอส หกสิบห้า ใครที่ชอบก็คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไปนานๆนะครับสำหรับผู้ ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ลาก่อนบ๊ายบาย